สวัสดีครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อคืนถีบตัวขึ้นมาอย่างมากพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากนะครับรายงานการประชุม FOMC ที่เปิดผนึกขึ้นมานะครับเมื่อไม่กี่วันก่อน สื่อให้เห็นว่าคณะกรรมการของเฟดนะครับมีความเห็นที่แตกต่างกันในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในปลายเดือนเมษายนนี้ส่งผลให้ราคาทะลุนะครับ 1,250 1,255 ทองออสซิลิส 965 ทองออสซิลิส 99 นะครับแพงร่วม 300-400 บาททองนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันหยุดนะครับตรงนี้พอร์ตมีกำไรแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มองว่าตัดกำไรถือเงินสดซะดีกว่านะครับส่วนท่านที่อยากถือไว้ลุ้นช่วงสงกรานต์อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ขอให้แบ่งกำไรออกถือเงินสดนะครับเพื่อราคา drop ลงมานะครับช่วงหลังสงกรานต์จะได้กลับมาซื้อใหม่ที่แนวรับประมาณ 1,240 1,245 ตามลำดับ สำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะครับขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างมีความสุขและปลอดภัยสวัสดีครับ